We will keep track of your partner passing by, okay?
โอเคลูก แม่พร้อมจะเอาสมุดขึ้นมา แล้วก็จดตัวที่แม่จงจำไว้แล้ว
Look,
เอ้าสวัสดีกุหลาบเข้ามาใหม่สบายดีไหม
here's orange. Come on,
สบายดี
let's go.
มาเร็วลูก อืม แม่จะทำอะไรของแม่กันแน่เนี่ยโอเค
Oh, and now here's Brown.
ฉันเจอเพื่อนรักของในบ๊อบแล้ว จึ๊บจึ๊บขอจดตรงนี้ไว้ก่อน แม่ อะไรกัน ลูก โอเคลูกเดี๋ยวแม่ขอใส่รหัสก่อนนะ
Yes, honey, give me a second.
โอ้ย แม่รู้ ด้วยว่ารหัสคืออะไร
Come, baby. Come.
ขึ้นมาก่อนเร็วลูก โอ้
Ooh. <laughs>
ดีสุดๆไปเลย
Okay, let's go now.
โอเคลูกไปทางต่อไปกัน อ้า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 ไปแล้วไปแล้วของแม่อ้าอ้าอ้า
Come, come, come. No, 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 no. Please, no, no.
เอายังไงดีอะแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูกเงียบๆเออไปทางนู้นก่อน
Quiet, honey. Go hide over there. Now, run!
มาเร็วลูกเร็วเร็ว
What happened? Who knows?
ไว้ โอ้ไม่ฮะ ฮะ
I have to report it.
แม่มีลำโพงลูกประกาศประชาชน
I just found a body.
เฮ้ยฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าคนที่
He was so young.
ถือมีดเขาจะทำแบบนั้น
Where did it happen? You should know.
อะไรกันเนี่ยเกิดขึ้นได้ยัง ไง
I only found the body there.
อันนั้น เพื่อนรักฉันเลย
No!
ฉันไม่รู้ว่าเขาจะ จากไปแบบ
I did not see anyone passing by.
นี้ เขาเพิ่งเข้ามาได้ไม่กี่ สัปดาห์ก็เสียชีวิตแล้ว
We have to do something. They killed blue,
ใช่
white, and now black.
ฉันคิดว่าเราน่าจะ ต้องใช้รหัสคู่กับนายที่เสียชีวิตไปแล้ว
They will kill us at this point. Well, don't worry, guys.
แต่หยุด
Work in teams and let us know if you see anything.
ก่อนทุกคนฉันเห็น ผู้ที่เสียชีวิตแล้วในตอนน่ะอยู่
Yes.
กับกุหลาบ
Okay, fine.
นะ
Okay, sounds good. Yes, that's right.
แต่อาจจะไม่ใช่กุหลาบ
Let's go, Yellow.
นี่นายเหลืองไปกับฉันเถอะ
Cyan.
โอเค เฮ้ย ฉันคิดว่าน่าจะเป็นกุหลาบนะ เฮ้ยฉันคิดว่าเป็นกุหลาบ
Hey, what are you looking at?
Uh,
เออ
I,
อ่ามาโทษฉัน
I'm sorry.
ทำไม
We didn't want to bother you. We're living with Green.
อื ม อย่าทำอะไรแม่หนู เลยแม่หนูยังไม่เคยทำอะไรผิดเลยนะน้าไม่เชื่อ
Yes, that's right. Hey, come with me.
โอเคไปกับ
I will show you.
ฉันไหม
Let's go.
Okay.
Let's go.
อ่า ไป กันเถอะ
Follow me.
โอเค อืมเฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ จึ๊บ โอเค
Hurry, come in.
เข้ามาเลย
Mm-hmm. Okay.
เรามา เรามา ถึงโรงพยาบาลแล้วจะเอา
All right.
จริงเลยเหรอ
So what's your plan?
ลงมาก่อนลูก
All right.
แม่ขอจะ พูดกับ
What we need to do is push the beds so the imposter can't come in.
น้าเขาก่อน ถ้า เขามุดท่อมาได้แสดงว่าเขาต้องถือ
Come on, help me.
Okay.
มีดอยู่ แน่ๆ
Okay, let's do this.
โอเค ฉันจะเอา
To the count of three.
เจ้านี่
One, two, three.
มา ยกใส่ตรงท่อ เอ้ย เร็วหนึ่งสองสาม
Ah,
Oh.
ah,
เหนื่อยมากเลย
ah. Whew,
เอ
easy work.
อ ง่ายชัดมัด
<laughs> Whew, whew. That was a good workout. Hey, where's she going?
โอเค เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดีอะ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 
Oh no, Green!
Are you Twice
เอ้ย ไอ้ยังไงกันแน่เนี่ย
next to you. It's
เป็นกุหลาบหรือเปล่า
No, no, it wasn't me.
เฮ้ยไม่ใช่ฉัน
Oh yeah, so who
นะ
Please,
was it?
เงียบเงียบ
please, you have to believe me.
ฉัน อยู่กับ
He was suddenly killed when we were in the medical room.
ลูกก็จริงแต่ ฉันไม่ได้เป็นคนฆ่าเขียวอ่อน
Well, I believe
เฮ้ย นายมั่นใจเหรอเฮ้ย
you are the imposter!
ฉันว่าน่าจะ ใช่นะ
Can't be.
เออ
I know who is the imposter.
เฮ้ย
It was Red.
แต่ฉันคิด ว่ากุหลาบ น่าจะเป็นจริงๆ
I was in cameras,
หรือไม่ก็สี
and I saw you
แดงเฮ้ย มาโทษฉันทำไมวะ ฉันอยู่คนเดียวอยู่
Fool!
เฮ้ย
Don't lie to me!
แกต้อง
You
อยู่กับฉั
are the imposter here!
น
You are gonna pay!
เอามันออกไป
You are gonna die!
ก่อนฉันยังไม่เชื่อหรอกว่ามันจะเป็นหรือเปล่า
And beyond!
อ้า ฮะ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 อ้าเขาเป็นฆาตกรที่ถือมีด
It's okay.
โอเคลูก แม่เห็นแล้วว่าเขาเป็นฆาตกรที่ถือมีด เราจะทำยังไงกันต่อไป บอกไว้เลยนะ ติดตามเรื่องแกต้องตายตอนต่อไปได้เลยว่าจะเข้มข้นขนาดไหน
Yes, I am. How's your head?
โอ้ติดตามด้วยนะตอนต่อไปอ่ะ
Pink,
เรื่องแก
take good
ต้องตายจะเป็นยังไงบ๊าย
She has a future as a crew.
บาย